เขียงเราใช่ไหมครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่แช่น้ำ เราไม่แช่น้ำเกลือ เราไม่แช่น้ำมัน เราไม่ทาน้ำมัน พอนานๆไป ก็จะขึ้นราแบบนี้ หรือมอดกินแบบนี้ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ เขียงเรา ถ้าเราซื้อเขียงมาใหม่ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่เอาเขียงเราไปแช่น้ำเกลือ หรือ เราไม่เอาเขียงเรา ไป ราดน้ำมัน เขียงเราก็จะขึ้นรานะครับ ขึ้นราหรือมอดกิน เขียงที่เราซื้อมาใหม่นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขียงเราที่เราซื้อมาใหม่ ขึ้นราหรือมอดกินเขียงเรา เราใช้วิธีนี้เลยนะครับ เราเอาน้ำมันพืชเก่านะครับ เราเอาน้ำมันพืชเก่าเรา ราดลงไปที่เขียงเรา ราดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ตัก ใช้น้ำมันพืชเก่านะครับ ราดลงไปที่เขียงเราแบบนี้ ราดลงไปแบบนี้เลย ราดไปที่ตัวเขียงเราเลย ทีนี้ มอด หรือเชื้อรา เขาก็จะไม่กัด เขียงเราครับ เชื้อราก็ไม่ขึ้นเขียงเราครับ เราใช้วิธีนี้ได้เลยครับ เราเอาน้ำมันพืชราดเลยนะครับราดลงไปเลย วิธีนี้ป้องกันมอด ป้องกันเชื้อรา ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ